เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครอง ใช้รถยนต์ สาม คัน ตามประกบเอ็มบ้านเพ เอเย่นค้ายาบ้า ขับขี่รถจักรยานยนต์พาแฟนสาว ตระเวนส่งยาบ้าให้ลูกค้า ก่อนจับกุมได้พร้อมยาบ้าของกลางค่ะ นายชัชพลเอี่ยมงาม ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองระยองนะคะ รับแจ้งว่านายเอ็มบ้านเพ เอเย่นค้ายาบ้า ขับขี่ออกจากบ้านพักพาแฟนสาวซ้อนท้ายตระเวนนำยาบ้าส่งให้ลูกค้าตามสถานที่ต่างๆ จากนั้นนายชัชพลจึงนำกำลังอาสารักษาดินแดน กองร้อยอาสารักษาดินแดน อำเภอเมืองระยองที่หนึ่ง ใช้รถยนต์ สาม คัน ดักซุ่มรอและตามประกบ กระทั่งพบนายเอ็ม ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านบริเวณสามแยกสวนสน เจ้าหน้าที่จึงขับรถยนต์ติดตาม จากนั้นนายเอ็มขับขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวขวา เข้าถนนสายศรีวรพาสท่าเรือแกลง มุ่งหน้าถนนสุขุมวิท เจ้าหน้าที่จึงจอดรถยนต์สองคันดักรอ บริเวณหน้าร้านค้าริมทาง ขณะที่อีกหนึ่งคันขับขี่ตามประกบนะคะ และก่อนที่จะถึงทางแยกถนนสุขุมวิท เจ้าหน้าที่ที่ดักรอจึงขับรถยนต์สองคันออกมาขวางปิดหัวและท้าย จากนั้นรถยนต์คันที่ขับขี่ตามประกบได้จอดปิดทาง ไม่ให้นายเอ็มขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปได้ ก่อนจะควบคุมตัวนายเอ็มและแฟนสาว ตรวจค้นในตัวนะคะ ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายค่ะ เจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้นกระเป๋าถือของแฟนสาวนายเอ็มนะคะ พบยาบ้า เก้าสิบเจ็ด เม็ดค่ะ ซึ่งแฟนสาวนายเอ็มก็บอกว่ายาบ้านั้นเป็นของนายเอ็มไม่ใช่ของเธอนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงให้นายเอ็มพาไปตรวจค้นที่ห้องพักพบยาบ้าซุกซ่อนไว้ในห้องพักอีกจำนวน สองร้อย เม็ดค่ะ จึงได้ยึดไว้เป็นหลักฐานก่อนจะนำตัวนายเอ็มส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะดำเนินคดีข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ